ในส่วนของเสาติดตัวบ้านจะไม่มีนะครับ ที่นี่เจ้าของบ้านไม่อยากให้มี เราก็ใช้เป็นฉากยึด แล้วก็ใช้เป็นพุกยึดนะครับ ตามจุดตามจุดตามแนวของจันทันเลย แล้วก็ปิดหัวครอบพลาสติกตัวนี้นะครับ เข้าไปเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยสวยงาม ตรงนี้เป็นเสาตัวสุดท้ายที่อยู่ริมนอก รางน้ำอย่างที่บอกว่าเป็นรางน้ำ lindab นำเข้านะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเหล็ก แล้วก็ชุบด้วยกัลวาไนซ์แล้วก็เป็นสีก็จะค่อนข้างคงทน ก็จะมีตัวตะแกรงกรองใบไม้นะครับ คือด้านบนเนี่ย นะครับตัวรางน้ำมันจะไม่มีตะแกรงปิด เขาก็จะมีอุปกรณ์ก็คือเป็นตัวตะแกรงตัวเนี้ยนะครับ ไว้ที่ปลายท่อน้ำทิ้งแทน เวลาน้ำไหลหรือว่ามีเศษขยะใบไม้ไหลลงมาตามท่อนะครับ มันก็จะมาลงตรงนี้แล้วก็ถูกเขี่ยออกมาตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันค้างเราก็มาเขี่ยออกได้เนาะ